อู้ มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้ว ฮึดฮึดฮึด ฮึดฮึดฮึด ฮึดฮึดจำฮึด
พอน้ำได้ทีได้พี่น้องเอาผักลงเลยครับ เออคัก คักคักคัก
เมียจ่มคือเก่านั่นล่ะครับพี่น้องเอ้ย ออกยามมื้อคืนยามใดนี่จ่มใส่หูโลดบ่ให้ออกไปจั่งซั้นจั่งซี้ คนมาหากินก็ยังจ่มอยู่ เดี๋ยว
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุปูสุคนครับผมสำหรับคนเขาเบื้องคลิปนี้ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับผม ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นครับพี่น้อง คิดเงินให้ได้เงินครับผมคิดทองให้ได้ทอง ร่ำรวยรวยสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมา ใส่เบ็ดกบครับผม นี่ครับ ใส่เบ็ดกบสูตรนี้นี่ เด็ดแท้แน่นอนครับผม นี่ครับขุดขึ้นมานี่ครับ ให้น้ำมันไหลลงมาพี่ครับผม เพื่อป้องกันมดบ่มากินเหยื่อเฮ้าครับผมพี่น้องครับผมมือนี้มาคำซะเหลือเกินครับผม มาคำครับติดภารกิจยากหลายอย่างรับรองครับผม ใส่สูตรนี้นี่มีแต่ตัวใหญ่หมานแท้แน่นอนได้ตัวแท้แน่นอนครับผม เบ็ดที่เฮาที่ใส่ก็ก็คือเก่าครับผมเป็นเบ็ดหลักครับผมเบ็ดหลักเบ็ดหลัก เบ็ดหลักประมาณยี่สิบ ยี่สิบหลังครับ เหยื่อก็น้อยหน่อยครับผมมือนี้เหยื่อหน่อยครับอีหลี เหยื่อก็เป็นเหยื่อใส่เดือนคือเขาครับผมแต่ว่ามือนี้เหยื่อหน่อยครับ เบ็ดยี่สิบหลังกับมีอยู่ยี่สิบก็ตัว เพราะว่ามาคำหาใส่เดือนเมื่อไรครับผมพี่น้อง ก็ ใส่ไหลมาน้ำโต ตัวใส่เดือนนะครับ ประหยัดจักหน่อยเด็ดเครื่องครับผม มือนี้ขอเด็ดเครื่องครับ เข้ากับ เสียบลงไปเลยครับผม อ่ะ ครับว่างใส่เดือนหน่อยครับ ได้ผลแท้แน่นอนครับผมครับผมพี่น้องมันเริ่มสิค่ำแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ก่อนนะครับเด้อไปใส่ก่อนเดี๋ยวจังมาลุ้นกันที่หลังครับผมว่า สิมานบ่ ทำพอดีพี่น้องนี่แหละครับ มองที่ว่ากบไงถอนไปงวนนั้น อันนี้ทางปัก อันนี้ทางปลายทางปลายมันยาวกว่าเอาทางปลายลงเลยครับ อากบไงมาอีก นี่ครับ ทางปลายมันก็สีเลิกๆเนาะพี่น้องเนาะ เอา หลังสุดท้ายครับคำ บ่สุดท้ายดอกพี่น้อง นี่ เหลืออยู่นี่ สามสี่หลังใส่บ่หมด เดี๋ยวสิเลาะใส่ไปน้ำมันนี่แหละแต่ว่าเฮาก็ยามกลับขึ้นไปเลยครับผมพี่น้อง คำ ยามกลับขึ้นไปว่าสิมันบ่มัน เดี๋ยวจังมา ลุ้นน้ำกันครับผมสิมันบ่เนี่ยใส่กับบ่ได้มาอย่างเดียวโอ้ นี่ครับพี่น้อง โอ้ กินเบ็ดไว้อีหลีครับพี่น้อง คาว่าไม่นั่นก็ใส่ไปบ่ทันถึงพ่อบ่ทันพ่อเท่าไหร่วะ บ่ทันพ่อ สิบนาทีละ ฮะ ปลดแต่แบบนะครับ นี่ครับ จำเป็นแล้วครับพี่น้องจำเป็นต้องได้หักขาละ เพราะว่าเนี่ยใส่บ่ได้เอามาอีกแล้ว โอ้ นี่ครับพี่น้องกบหน้าตัวงาม ใส่ไว้นี่แหละ เนี่ยก็สิเอาเนี่ยเก่าเนี่ยนะครับมันก็กินบางหัน อู้ มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้ว ฮึดฮึดฮึด ฮึดฮึดฮึด ฮึดฮึดจำบึด เดี๋ยวขวมเด้อ นี่ครับพี่น้อง ตัวสวยๆมาอีกแล้วครับผมเอาเอา ดิ่นลงไป อ่า แต้มสองครับผมพี่น้องขากลับ โอ้แต่ดึงยังบ่อยากออกอยู่ นี่ครับกบงามๆครับผม กบหัวปี โอ้ หวานมากแล้วครับผม ไป น้องยามต่อ นี่ครับพี่น้อง อันนี้หลังที่รีวิวครับผมพี่น้อง หลังที่รีวิวครับนี่ นี่ครับ มาอีกแล้วครับ กบพร้อมงามนะครับนี่ หลังที่รีวิวเลยครับนี่ โอ้ ลิ้นออกเลย แต้มสามครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่เสร็จยางกลับได้ละสามตัวครับผม อ๋อหมันมาแล้วครับผม
นี่ครับพี่น้องกลับไปเอาสหายมานำครับผมสหายที่รู้ใจ บักเหล่าขาว <laughs> เดือนหงายครับผมพี่น้อง นี่ครับมื้อนี้ เดือนหงายเดือนแจ้งครับ มาลูกกบสิกินเบ็ดบ่ครับผม ครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาประมาณสามทุ่มกว่าแล้วครับผม คันถือกันมันถือสุลังแล้วครับอันนี้ แต่ว่าผมว่าก็น่าสิหลุดแล้วหลุดหลุดก็น่าจะหลายตัวแล้วครับผมคันกินนะ สามทุ่มแล้ว อ่ะพี่น้อง โอ้ ลืมแหมลืมแนวเอาเอาแนวแก่มานำ อ่ะ อันนี้ให้เจ้าที่เด้อครับเด้อเจ้าที่ เจ้าที่ขอให้ถือกบใหญ่อยู่สังหมังเด้อครับเด้อมาครับมา บุกใหญ่ๆนำกัน อ่ะ พี่น้อง หลังจากเจ้าที่แล้ว ที่ผมครับผม เมียจมคือเก่าแหละครับพี่น้องเอ้ย ออกยามมื้อคืนยามใดนี่จมใส่หูโลดบ่ให้ออกไปทำจั่งซี้ คนมาหากินก็ยังจมอยู่ เดี๋ยว เอาแล้ว คือบ่น้อบาดที่นี่ โอ้ยเนาะ แม่นผู้ใดมาจุดกระโพกเรียนอีก พี่น้อง สามเทีย เอา ไป กระโพกสามเทียเอายังก็ แล้วแต่ครับผมเอา ที่ผมครับผมมันที่นี่ โอ้ยเมียกระจม ออกมาหากินก็ เจอเนี่ยบดีอีกแล้วเอา ไปพี่น้อง พยายามกบดีกว่า เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วครับผมเอาแล้ว นี่ครับผม โอ้ยมาซาเกินไปครับ หลังที่รีวิวเลยครับนี่ ลักถอน เฮ้ยบ่แม่นลักถอน หึ บ่แม่นลักถอน มันหักตัวนี้ โ
มันหัก คันเบ็ดผมมันอ่อนตัวนี้มันหัก โอ้ยนี่มันมันมันหัก โอ้คันนะผมเอาคันเก่ามาโอ้เอาแล้วงานเข้าแล้วพี่น้อง กบตัวใหญ่เติบอยู่นี่จังสิเฮ็ดให้ โอ้เสียดายจังวะ
เอาพี่น้องมาแล้วครับผม โอ้
นี่ครับ โอ้หลังมาหันผมก็งึดคือกันแหละครับ จักได้ว่าอัน คันเบ็ดหักไปเลยบัดนี้แหม มันก็สิตัวใหญ่เติบอยู่ตัวผมว่า มันสิดิ้นไปดิ้นมาอยู่หั่น
เสียดครับผม อ่ะ เป็นแต้มครับผมมาแล้วมาแล้ว อึบ นี่ กบหน้าตัวสวยๆครับผม อึบ โอ้ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเปลี่ยนเงียไว้เราไปยามหลังต่อไปครับ นี่ครับ สหายคู่ใจ ไปไหนไปด้วยมาเป็นหมู่ครับ เอา หลังเลี้ยงหลังครับผมเราเขาหยุดหยุดเฮ้ย บ่เอาบ่เอาเดี๋ยวพ่อจัดการเอง นี่ครับผม หลังเลี้ยงหลังครับพี่น้อง แจ๋วเลยครับโอ้โห อย่าหลุดออกตัวหนาตัวตาเลย หลังเลี้ยงหลังครับผมพี่น้อง ผมนึกว่าจะเหี่ยวแล้ว นี่ครับ ตัวสวยๆ เหลืองหุยเลยครับผม ผัดเผ็ดแบบนี้ต้องผัดเผ็ด นี่ ไปพี่น้อง มาอีกแล้วครับผมดินตามตามครับผม นี่ อุ้ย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  โอ้ รุดเลยพี่น้อง <laughs> ดินไปดินมาผมกำลังตั้งกล้องอยู่ หลุดลงน้ำไปพุ่น โอ้ หาขัวเอ้ย มันสิรุดรุดตัวหนาตัวตาเลย หนังนี่แย่พี่น้อง ใส่ไว้ควยหมดเลยครับตัวนี้โอ้ ตายแล้ว เขียดอันนี้มัน นอนเฝ้าขี้เดียนอยู่กบไปสร้างได้มืด คือบ่เห็น เขาเอิ้นเขียดบักคิกกันวะครับนี่ เบิ่งกันชัดๆครับผมมันเขียดบักคิกเขาอะ โอ้ คุณ มันก็บ่หนีเลย อ๋อเบิ่งกันชัดๆพี่น้อง เขียดบักคิก นี่ครับเหยื่อ เหยื่อก็อยู่นี่อยู่ มื้อนี้บ่หมานครับผมเดือนหงาย กบบ่ค่อยกินเบ็ดครับ ครับผมพี่น้อง ต้องบอกว่ามื้อนี้บ่ค่อยหมานปานใดครับผม มันอาจจะเป็นน้ำเดือนหงายบ่ เดือนหงายกบบ่ค่อยกินเบ็ด กับบ่รู้เกี่ยวกันบ่เกี่ยวครับผม ขนาด ตอนนี้หาแต้มแล้ว อ่ะ ก่อนกลับบ้านพี่น้อง อ่ะให้เจ้าที่ให้เจ้าที่ซะก่อนเถอะ เจ้าที่ขอให้มันมาเด้อครับเด้อมื้ออื่นเช้านี่ จดจวดจดจวดครับผมมื้ออื่นเช้าเด้อ กอดลักจักสี่หาโต ไป โบกนี่เมียได้อีกแล้วไปพี่น้อง เมียจมดี เดี๋ยว กลับบ้านไปนี่แหละพี่น้อง จัดให้หนัก จัดให้หนักเลยครับผม จัดให้มัน บ่จมเลยมันเถอะพี่น้องจัดให้หนักครับผม <laughs> ไปพี่น้อง กลับบ้านกัน จมดีๆมันต้อง จัดให้หนักครับผมต้องกลับไปจัดให้หนัก สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผมโอ้ ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี่ร้อนเลยครับผมพี่น้อง กำลังมาสิพยายามกบไข่ตัวผมบอกกลับบ้านเลยนะโอ้ยจังไงมาเติมเติมเติมสามเทีย สามเทียก็คือว่าแล้วครับรู้กัน รู้กันว่า มีคนเสียชีวิตเนาะครับเนาะ เอา ไปเบิ้งตอนเช้าครับผมว่าสิมีแต้มบ่โอ้ โอ้ น่ากลัวอีกแล้วครับผมพี่น้อง เป็นอย่างน้อมากินนี่ จกกินตับกินใส่กินพุ่งไปหมดเลย โอ้ตรงนี้ อืม โอ้ยน่ากลัว เอาอยู่วะวะ บ่เอาดอก ให้มันกลับมากินอีกซะ โอ้ เอา ต่างคนต่างหากิน ให้เขากลับมากินอีกซะ มันยังมูนกหรือมันยังมูนี่ น่าจะเป็นนกแล้วครับ มาแล้วครับผมแต้มใหญ่ครับผม บักคือลือครับผม คือลือมาแล้วครับผม ย่ำเศร้าถือแต้มใหญ่ตัวหนึ่งโอ้โหกบเถา นี่ นี่ครับ อยู่ ตัวบักเอฟครับผม อ่า โอ้ นี่ครับพี่น้อง ย่างมือเศร้า ตัวใหญ่ครับผมตัวเอฟมาแล้วครับผม นี่ครับผม ก่อทางทึ่งครับผมก่อดังทางทึ่ง มันเลยอยู่ นี่ นี่ครับเบ้อ แต้มแรก นี่ แต้มแรกย่ำเสาครับผม ตัวแรก ตัวน้อย ห้อยยังกินบุ แก้วครับผม หลังนี้คือเป็นจังสี่ครับ โอ้มัวมันกบแล้วครับนี่แบบนี้ นี่ครับ ห้อยเกี่ยวจนว่าอัน สาย สายยุงเข้าไปแบบนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นปลาไหลครับ นี่ครับ แบบนี้น่าจะเป็นปลาไหลมากินครับผมขันมันว่ามันสายอัน พีอีนี่ขาดเลยครับนี่ขันเป็นเชือก ธรรมดา นี่ครับ เสานี้ในตัวเดียวครับผม ตัวใหญ่ เดี๋ยวไปจัดเมนูกันดีกว่าพี่น้องจัดเมนูกันเจ็บแสบ นี่ครับผมพี่น้องผมเตรียมไว้ครับ ซี่โตครับผม สับเรียบร้อยครับ มันบางอย่างคักเลยครับผมกบหน้า ใบกะเพราครับผมเต็มถ้วยเลย พริกไทยสด ใบบักกูด อันนี้กระชาย ลูกโดด บักพริกครับผมนี่บักพริกตำมาแล้ว จวดครับบานที่นี่เครื่องเดียวกันกับผัดปลาไหลแหละครับพี่น้อง เครื่องเคียงเดียวกันเลย คั่วให้มันหอมๆครับผมคั่วให้หอมสักพักหนึ่งเราก็เอากบมาล้วน ผมจะมักตำเองนะครับเด้อพี่น้องนี่ อ่าตะไคร้บักพริก แล้วก็กระเทียมพริกแห้งเฮาตำเองครับผมมันจั่งแซ่บใส่เครื่องอื่นนี่ บ่ค่อยผ่านบ่เข้าสูตรปานใด อ่ะ คนให้มันเข้ากันแล้วก็คั่วให้มันพอให้มัน สุกแหน่บ่สุกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ล้วนคั่วให้มันสุกแหน่บ่สุกแหน่ นี่ครับเนื้อกบเริ่มหดครับผมให้เราเอาน้ำซอสใส่ลงครับ โอ้บ่จวดว่ะ น้ำซอสใส่ลงบ่จวดเลยพี่น้อง โอ้หอมห่วยๆครับผม ที่นี่ก็ปรุงเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องก็อันเดียวกันกับผัดปลาไหลแหละครับพี่น้อง ใส่ลงไปโลดครับ เดี๋ยวแต่มัก ขาดบ่ได้คือผงชูรสนี่ล่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ปลาจักหน่อยครับ น้ำตาลจักหน่อยครับ ปรุงเครื่องแล้วก็เอาน้ำล้างโคกลงจักหน่อยครับ รอเดือดครับรอเดือด พอน้ำได้ทีได้พี่น้องเอาผักลงเลยครับ เออคัก คักคักคัก ตักไปกินพี่น้องมาที่นี่ โอ้ พี่ครับ ผัดเผ็ดกบ สูตรเด็ด บ่แซ่บไปหาหมอโลดพี่น้องเอ้ยหอมห่วยๆปานนี้ สมุนไพรเน้นๆครับผม
ตักกินเขา
นี่ครับพี่น้องกับข้าวมีหลายอย่างครับผมผัดกบเฮานี่เมนูเด็ด
ต้มปลา
ครับ ตำบักหุ่ง
ตำส้ม
ครับ ต้มปลาข้อใหญ่ใส่
มะกอก
บักกอก
ใส่ผักแก้ขม
อันนี้มันหยังบุนี่
ทอดเกี๊ยว
ทอดเจียวทอดแคบทอดหยังไปขนาดพี่น้อง
เยอะแยะ
อ่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันครับผมจดจวดนำกันครับ
อร่อยยั่วๆเลยอร่อยจ้าบๆเมนูหลายอย่าง
นี่ครับ เมนูหลายอย่างญาเถาว่า
อะไรอร่อยจ้าบๆเมนูหลายอย่าง
นี่ครับ
อะไรจะ
อาหารลาวอาหาร
ที่เด็ด
ทำอะไรเนี่ย
ไทยอาหารฝรั่งมีครบเลยยั่วๆอร่อยจ้าบๆเชิญแซ่บด้วยกัน
พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อหวานที่นี่
บ่คอยสิถอดปลั๊กตู้เย็นนี่มัน
มวนครั้งนี้เฮียนผมนี่จักหยังเป็นหยังดิพูดนะ
แม่คุณหนังนี่ไหนเนี่ยแม่
เออ จักเสียงเด็กหน่อยจักเสียงหยังนี่พี่น้อง
ยายถ้าเอาคาน้ำมันให้เขาไปล่ะ
อดเอาอดเอาเด้อครับเด้ออดเอา
เดี๋ยวข้าวท่านพันแปดหกสิบบาทก็ละให้
ผมว่าเอาดิ
เออ
อ่ะพี่น้อง ก่อนกินข้าวก่อนจักบัวก่อน
แล้วบัวคือกันเนี่ยเอา
เออเยอะๆ
เดี๋ยวเขาพาไปเย็นเย็น
ก็กิน
ประแดนเก่าเราพันหมดไม่ได้เปลี่ยนแจกไปก่อน
แม่อยากกินนี่พ่ออยากกินนี่คืออย่าง
เดี๋ยวเขาหู
ต้มปลาคอ
เออหัวพี่ใจเขากินเขา
พ่ออยากกินปลาคอ
นี่ครับพี่น้องจวดครับผมจวด
ประแดนเก่าน่ะนะมันเผ็ด
เพื่อ อร่อยเยอะ
อืม
พ่ออะไร
เอ้ยงานเอออัน
คือว่าวัน
เนี่ย
อะไร
มันเผ็ดนั่นคือ
อยากกินปลาคอ
อะไรเลย
อืม
ว่ารสบ่จัด
แอลหาเราอยากเต่าหู
เด็ด
พ่อ
โอ้ ยายน้ำเพิ่งก็จะยาย
อยากกินปลาคอ
กินไหม
อืม
อยากกินปลาคอ
อืมให้แม่ป้อนลูก
กินไหม
โอ้
ปลาคอ
นี่ครับพี่น้องที่เด็ด
อยากกินปลาคอแม่
อันนั้นก็มี
นี่นี่นี่
มันจะปิดอันนั้นก็ย่างมาตะแกรงกลับมาเนี่ย ทอดเบอร์เลยเจ้าเด็กมากิน
ที่อ๋อมันมักเทศนั่นเทศนี่
แนวถือเขาบ่ค่อยมากิน
นี่ครับพี่น้องมาจวด
อันซื้อเขาบ่ค่อยซื้อกินเขาบ่มักกินได้อยู่แต่บ่มักนะ
ข้าวเจ้ากับพี่ข้าวผัดกบ
อืมน้ำจอม ข่อยเอาปลาคอง่ายบักรักใส่อีก การรักใส่อีก
ที่เราเพิ่มร้อยหนึ่งว่ะ
เจ้าคือมีเงินหลายเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพาไปเด้อ
เขา เขาจะช่วยสวนน้ำว่ะ
นี่คนกะมี่
อืม
นี่เอ้ยผู้ผิด ผู้จอมคนกะมี่
ถึงใจเราบ่เผ็ดเขาบ่แบบ
เอาละ
ไหนไหน
เอาละได้การแล้วที
เอา
อ่ะ
กะมี่กะมี่นึง
พี่น้อง ขออนุญาต
อุ้ย
จัดการเมนูกันเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เช่นนี้นะครับจังไดก็
อร่อยจ้าจ้า
อร่อยจับจ้าน้ำกัน
ไปกันเที่ย
ฮัลโหล
มา มาซอยกันเชียร์น้ำกันครับผม
อร่อยจ้าจ้าอร่อยเยอะ
ฮัลโหลก็เห็นนะ